จะรักกันดีหรือจะตีกันบ่อยนะคะเรามาเช็คดวงกันดีกว่านะคะ ว่าราศีไหนเนี่ย กำลังจะมีปัญหาเรื่องความรัก
ฮะ
โอ๊ยตายแล้ว อาจารย์คฑามีคำตอบแล้วนะคะ เราไปฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์คฑามาแล้วนะครับ3ราศีไหนมีปัญหาในเรื่องของความรักหลังจากดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีกุม ดาวมฤตยูก็ย้ายตามไปด้วย เรียกว่าตั้งแต่วันที่ 1 แล้วก็วันที่ 8 มีนาดาวสำคัญที่ยกย้าย อาจจะส่งผลในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรักก็เป็นไปได้ เดี๋ยวมาดูกันครับ ราศีแรกเลยครับ ราศีสิงห์ครับ จะมีโอกาสในการห่างเหินกับคนรัก ต้องหมั่นเช็คอิน รวมไปถึงวิดีโอคอลกันบ่อยๆ จะได้เห็นว่าเราทำงานจริงๆนะครับ ช่วงนี้ความรักอาจจะห่างเหิน แต่เรื่องการงานโดดเด่นเป็นพิเศษ ยังมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆ แล้วยังมีเกณฑ์ได้เงินดีอีกด้วย ชาวราศีธนูเป็นราศีที่สองที่ต้องระวังปัญหาของความรัก เพราะยืนเฉยๆ เขาก็รักก็ทักไลน์มา เอา แต่เรามีคู่แล้วนี่สิ จะทำยังไงล่ะ ก็อย่าทักไลน์กลับละกัน เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูต้องใจแข็งนะครับงั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของโลกสามใบ เราสามคนรักสามเศร้าเป็นไปได้ ราศีมิถุนต้องระมัดระวัง ดาวเสาร์ย้าย ดาวมฤตยูยกยังไม่เท่าอิทธิพลของดาวอังคาร ต้องระมัดระวังอารมณ์ ดาวดวงนี้เรียกว่าดาวจมลอย อารมณ์ผูติ้มคือลอยลอยจมจมเช้าสั่งอย่างกลางวันสั่งอย่าง เย็นกลับไปสั่งอย่างตอนเช้า อาจจะทำให้เราหรือคนรักหัวร้อนกันได้ เพราะฉะนั้นถอยหลังคนละก้าวฟ้ากว้างไกลให้อภัยกันไว้ดีกว่า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือคำพูดและการกระทำต้องตรงกันด้วยนะครับ
<laughs> ราศีใครนะ ราศีใครนะ ราศีสิงห์อ่ะ
ราศีสิงห์ราศีธนูและมิถุนนะคะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อาจจะมีแขกกันนิดหน่อยเรื่องความรักนะคะ แต่เขาบอกว่าใครที่ไม่มีแฟนเนี่ยก็รอดตัวไปค่ะ
อ๋อ
โอเค อ่ะเวลาหมดลงแล้ว
อีกแล้ว
รู้สึกว่าวันนี้คอนเทนต์ของเราเนี่ยนะคะ อัดแน่นแล้วก็ปังมากเลยแต่สัปดาห์หน้าปังกว่าเดิมอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากพวกเรา Theladies ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่เวลาของเราตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะ พบกันใหม่วันเสาร์หน้า เวลา 17:30 น.ทาง MONO29 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ราศีสิงห์ค่ะ
ไปย้ายอีกแล้ว
ไม่ใช่หรอ
ไปไหนดีคะเวลาสิ่ง